สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้เราก็จะมาเก็บผักอะไรกันนะคะ ผัก โอ้เขาจะเรียกว่าผักอะไรนะค่อยก็ไม่อยากจะพูดด้วยแม่เจ้ยมาสองคนกับแม่เจ้ยผักอะไรนะแม่เจ้ย
ไม่เป็นของค่อยยังไม่เป็นอยู่
<laughs> ผักอะไรแม่เจ้ย
เอ้ยผัก
<laughs> เจ้ยผักอะไรเจ้ยพูดด้วยค่ะ
อะไรก็เอาเลย
โอ้ยนี่นะคะ มาเก็บผักกับแม่เจ้ยนะคะ เราจะเก็บผักอะไรกันหนอ โอ้โห เจ้ยวันนี้จะเก็บผักทาปากแดงแดงสวยสวย
ไป ไปเก็บผัก พุ่นละไปเบื้องต้นมันพุ่นละ
ไปดูว่าผักอะไร
คือจะหูจัก
<laughs> ไม่อยากจะพูดนะคะ ผักอะไรนะคะ เพราะว่า
พากันมาเก็บ
มันไม่สุภาพเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าคนไทยเขาเรียกผักอะไร อ๋อ
ละเนาะ
ผักอะไรก็มาดูนะคะ เห็นแต่ตอมันโมแม่นเขาเก็บเบิดละบ่ย่าย ย่ายเอ้ยแม่นเขาเก็บเบิดละบ่ เพลอคือมีแต่ตอมันแท้อู้ย่ายยักเพลอกิน บ้องกินหมดแล้ว
หยังกินบ่ละบอก
บ้องกินหมดแล้ว
ป้า
มาดูแม่ ป้าเพียบ้งมันก็อยากกินเนาะนี่นะคะ ผักอันนี้เลยค่ะเราถึงไม่อยากจะพูด FC ก็คงจะดู <laughs> FC ก็คง้จะรู้นะคะว่าผักอะไรนะคะ
โอ มันคือบ่สวยแท้
ผัก อะไรเอ่ย
มันถูกปลาถูกไฟ
ไปดูที่ใหม่ปะ ผักก็อยู่นี่นะคะข้างๆวัดบ้านกกตูมนี่แหละค่ะ มันเราจะไปนี่คือห้วยกระสะนะคะไปพากันไปลงไปดูห้วยเก็บที่แถวห้วยกระสะ รถเราก็จอดไว้ตรงนี้แหละ ไป
แล้วเดินไปเอาเนาะ
ใช่ เดินไปเอาป้าห้วยกระสะนะผู้ไปตาสอนกุ้งแถเฮ้ย ตอนนั้นค่อยเคยมาซ่อนกุ้งที่เหนทุกกระถึกเถอะได้ โอ้ย นี่ค่อยเคยมาเอาเก็บเอาบ้งขี้เหล็กด้วยแถวนี้บ้งขี้เหล็ก โอ้โห
ไม่มีน้ำไหลแล้ว
ไป หาเก็บผักก่อนนะคะ ผักขี้เหล็กค่ะต้องพูดเร็วๆนะคะพูดช้าไม่ได้ ผักขี้เหล็กค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะข่อยก็อยากอายเบ้า
ตัวบุ้งตัวหนอนหมดแล้วบ่
ตัวบ้งตัวหนอน
หน้าแล้งแล้ว
เนาะน่าจะเป็นตัวบ้งละมั้ง ตัวบ้งน่าจะมีเลยเด้ บ้งขี้เหล็กบ้งนางเหล็กเอางั้นค่อยจะพูดว่าผักนางเหล็ก เนาะเฮ้ยเอาผักนางเหล็กเนาะ
เขาไม่ได้ตัดนี่ต้นมันเยอะแยะ
จะไพเราะ จะไพเราะหน่อยฮะ
ต้นมันเยอะแยะเขาไม่ได้ตัดลงมา
อ๋อนู่นต้นมันอยู่สูงนะคะ
ต้นใหญ่ทั้งนั้น
ทุกคน แล้วมันก็มันไม่มีดอกมันไม่มียอดนะคะ ว่าจะเอายอดมันไปอ่อมนะคะ โอ้ยคน
เราพามาดูห้วย
อ๋อ
กระสะตอนที่น้ำมันแห้งแล้ว
ตอนที่น้ำล้นผายเนาะแต่ตอนนี้
นี่มันแห้งแล้ว
น้ำไม่ล้นผายอุ้ยสวยจังเลยเนาะไม่เจ้ยนุ่น อ้าวสวยนะ
มองไปเห็นภูกระโลนภูเหล็กไฟ
เนาะปูนภูกระโล้นภูเหล็กไฟอุ้ย สวยจังเลยน้ำนี่น้ำใสสวยมากเลย อ๋อกุ้งก็เยอะอยู่นะ
โอ้ได้กินแล้ว
เออนี่แม่เจ้ย เจ้ามีแย่งอยู่บ่มาล่องแย่งกุ้งเยอะนะ ค่อยเคยมา
ค่อยย่านแล้วตอนนี้
เหรอ
ค่อยย่านน้ำแล้วแต่ก่อนค่อยไม่ย่านเดี๋ยวนี้
บ่
ลงไปใกล้ไม่ได้
โอ้ยบ่ย่าน ถ้ามีแย่งนะถูกเด้
โอ้ยผักอันนั้นมันใหญ่หมดแล้วเนี่ย
ได้เยอะนะโอ้โห
มันดึงจนออกหมากออกนั่นหมด
อ๋อมาชมห้วยกระสะเดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่ามันเป็นตาซ่อนกุ้งอยู่บ่
ตอนที่เรามา
ถ้ามันเป็นตาซ่อนกุ้งก็จะมาซ่อนกุ้ง
น้ำเยอะ
อ๋อ
แห้งแล้ว
นี่ มันมีจอกมีแหน
แห้งแล้ว
โอ้โห แต่ก็น่าอาบอยู่เด้น่าเล่นตอนช่วง
โน้น
ฤดูแล้ง ลงมาอาบน้ำเล่นน้ำ
ก่อนเรามาหา
นี่ค่ะผายน้ำห้วยกระสะนะคะ
ฝั่งโน้นจะเป็น
ที่ บ้านกกตูมจะมีแหล่งน้ำก็มีแค่นี้แหละค่ะมีห้วยกระสะที่เดียวนะคะที่เป็นอ่างเก็บน้ำนอกนั้นก็เป็นห้วยบางทรายห้วยบางทรายตอนนี้ก็แห้ง ไม่เยอะเหมือนกับช่วงฝนช่วงฝนนั้นก็มีการท่วมนะคะช่วงแล้งก็แล้งนะคะอุ้ยปลาอะไรวิ่งไปนู่น อ๋อ นี่นะคะ เรามาลอยกระทงเราก็มาลอยที่ห้วยกระสะนี่เลยเนาะ
ใช่นี่แหละวัสดุอุปกรณ์ของเรา
ตัวนั้นคือภูตากมองนะคะภูตากมอง ค่ะ ตัวนี้ก็คือภูกระโล้นนะคะเหล็กไฟนะคะ
แถวๆนั้นไม่มีบ่อผักนะ
เวลาน้ำไหลลงมาผักเหรอ
ขึ้นไปหาดูบ่ไม่ได้บ่
ผักกระจอง
มันก็ต้นใหญ่หมดแล้วนะบ่ผักแถว
อ๋อผั
นั่นแหละ
กนางเหล็กนั่นเหรอ
รอบๆแถวๆนั้นแหละแต่ก่อนแต่ว่ามัน
ก็นั่นแหละมันไม่มี
ไม่มีแล้วบอก
สงสัยเฮินแม่อิพุละ
มันใหญ่หมด
มีแต่ต้นมันสูงไม่มีมันไม่เป็นยอดเลย เราจะมาหาผักนางเหล็กกันนะคะ
โอ้สวยสวย
อ๋อ ถ้าว่าแบบบ้านเฮากับผักขี้เหล็กนะนะ พี่น้องเอ๋ย โอ้
พอได้ใช้อยู่เพราะว่า
สถานที่ก็น่าเดิน ตอนค่ำเด้ น่าเดินชมน้ำอยู่เด้ โน่น ตอนนั้นก็จะมาซ่อนกุ้งแถวนี้นะคะ แถวที่มีแหนนะคะ นี่ก็มีเหมือนกันนั่นแหละข้างบนนู้นเป็นป่าบัวนะคะ เราเคยขึ้นเรือไปซ่อนนะคะ นี่นะคะ โอ้ตรงนั้นก็จะเป็นป่าผักเนาะ นู่นนะคะมีวัวเขาเลี้ยงวัวด้วย ก็อุดมสมบูรณ์นะคะ บ้านกกตูมนะคะ จะมีที่เก็บน้ำ แหล่งห้วยกระสะนะคะส่วนห้วยกระแสนก็เป็นห้วยเล็กนะคะตอนนั้นก็มีการป้านเขื่อนเหมือนกันนะคะห้วยกระแสนแต่มันก็ ทะลุนะคะทะลุก็ไม่ได้ป้านอีกเลยโอ้มะขาม ฝักใหญ่จังอ๋อโหนู่น อ๋อ นี่นะคะตรงนั้นก็เป็นวัดนะคะวัดบ้านกกตูม ติดกับ ห้วยกระซะนะคะ เก็บมาห้วยกระซะป้านมานี่โอ้หลายปีมากนะคะ คงจะมีปลาใหญ่เยอะแล้วค่ะ เนาะเพราะว่า นี่นะคะ เราก็มาสองคนกับแม่เจ้ยนะคะ
มันเป็นเกาะอยู่
นี่ค่ะ
แต่ไม่มี
อ๋อตัวนั้นเป็นเกาะกลางน้ำเนาะ
ใช่ตอนนั้นนะเป็นเกาะกลางน้ำเขาตั้งศาลา
ใช่ ตอนนั้นเป็นเกาะกลางน้ำตั้งศาลาวัดเล่นอยู่
หญ้า หญ้า
ใช่นะคะ
พระไม่ได้มาสร้าง
โอ้โห นี่
เด็กมีอะไรเยอะตอนนั้นแล้วก็มาหาเก็บ
บรรยากาศ วัดบ้านกกตูมนะคะ บริเวณบ้านกกตูมนะคะก็มีที่
ก็ไข่ปลาลอย
สวยๆงามๆเยอะนะคะ อย่างแกงกอกนะคะ แกงกอกก็น่าเที่ยวน่าชมนะคะ แล้วก็นี่ก็ห้วยกระซะนะคะ รอบล้อมด้วยภูเขานะคะ ค่ะ ข้างบนนู้นก็เป็นภูเขา เวลาฝน ตกน้ำมากนะคะ เยอะมากเลย เพราะว่าน้ำไหลลงมาจากภูเขาแต่ละภูเขานะคะ มาจดกันที่ห้วยกระซะนี้นะคะ แล้วก็ล้นนะคะ ล้นลงมาจากตรงนี้นะคะ ล้นลงมาจากตรงนี้ไหลลงไปสู่ห้วยบางทรายนะคะ น้ำก็ เต็มขึ้นห้วยบางทรายนะคะ เผื่อที่จะระบายไม่ทันก็เกิดอาการท่วมสะพานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลงมาแบบนี้
น่าจะเดินไปได้นะคะ
ปลาเนี่ยอย่าบอกเลยนะคะ ว่าปลาไม่เยอะนะคะ ปลาห้วยกระซะเยอะมากนะคะ เพราะว่าป้านเขื่อนป้านผายน้ำล้นนี้มาหลายปีแล้ว ไม่รู้พศเท่าไหร่ที่เขาป้านจำไม่ได้เลยนะคะ
แล้วปลาก็จะ
โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ